อ๋อโอเคครับ ไปนี้วิ่งจากไหนวะ โคโลนไป ออน Osnabruck Osnabruck เยอรมันนะ ไปคุณโคโค่ ลุยเลิศ
ขึ้นไม่รอด
รอดหรือเปล่า วิ่งสัก 3,000 ชั่วโมงแล้วเราไปสอบใบขับขี่ได้เลย
ตรงนี้น่ะ มัน เห็น เราเข้ามา
โอ้ จนรัว เนี่ยเล่น อเมริกันทักมากเกินไปจนรัวคน
โอ้โห เดี๋ยวเราไปหาจุดถ่ายรูปก่อนออกเดินทางที่ไหนดีไม่รู้ ทางรถไฟที่ไม่มีรถไฟ อ้าว ยังไม่ได้นี่แหละเทรลเลอร์ อ๋อ ได้แล้วนี่หว่า เศษเหล็กมาแล้วครับ แดงครับผมแดง เบรกครับผม <laughs> หัวจิ้มเลย เขียวแล้วจ้า ไป ไฟเขียวแบบช้าๆ เออโคโคจะเย็น เสา <laughs> ไม่แน่ใจว่าเมาส์หรือคีย์บอร์ดแล้วคราวนี้
ผมเล่นไม่ได้จริงๆคุณวิทย์
อืม
คีย์บอร์ด
เหรอ ทำไมอ่ะมัน
ผมลองแล้วนะลองฝึกนะ
เร็วไปเหรอ
มันช้าไป
เอาช้าไปก็ดีแล้วไง มันยังชนอีกเหรอ <laughs> ช้าไปไม่น่าชนนะ
ใช่ มันยังไงอะแบบ จังหวะผมเลี้ยวมัน อ่า
เออ หมายถึงชนตอนไหนชนตอนเข้าโค้งเนี่ยเหรอ
ใช่
อุ้ยเออ เข้าโค้งก็ มันต้องลดความเร็วนะถ้าเข้าโค้งอ่ะ ต้องเลี้ยวสักหมื่นรอบครับหมื่นรอบเดี๋ยวก็ชิน <laughs> เข้าโค้งสักหมื่นรอบ ชั่วโมงบินเยอะเลยแหละ อยากโดนรถรางชนว่ะ
อ้าว แวะเติมน้ำมันแป๊บ
ครับ
เดี๋ยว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 
เอามาเลี้ยวไงวะเนี่ย มาเลี้ยวอย่างนี้อ่ะ เฮ้ยเลยเลยเลย
<laughs> มันเลี้ยวยังไงตรงนี้
เลยแล้วฮะ ไปเลี้ยวข้างในนู่นดีกว่า ตีวงจากข้างหลัง เนี่ยเข้า เข้าไหนเดี๋ยวผมเข้าอันนอกให้แล้วกัน เข้าอันนี้ให้
อืมอะไรครับเนี้
ปิ๊งปอง
ผมลองเล่นแล้วมันเล่นไม่ได้จริงๆนะ
เหรอ
ใช่ จังหวะแบบยังไงอะ ตั้งให้รถมันอยู่ตรงอ่ะ
ตั้งให้รถอยู่ตรง
ใช่ เป๋ตลอดเลย
อ๋อ มันต้องค่อยๆกด กดกดกดรัวๆเอาอย่าไปกดค้างใช้วิธีกดแบบแตะๆเอาอะ หนึ่งครั้งสองครั้งอะไรเงี้ย
จังหวะเลี้ยวก็ ไม่ทันกินอะมันช้า
เลี้ยวนี่คือเลี้ยวแบบเข้าโค้งธรรมดาหรือว่าเลี้ยวแบบไอ้นี่แบบไอ้90 องศา เลี้ยวแยกอ่ะ
เนี่ย เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวแยกอ่ะ
อ๋อเลี้ยวแยกก็ต้องลดความเร็วลงสัก25ไมล์20ไมล์เงี้ยถ้าเข้า40ไมล์นี่ก็แหกโค้งครับ
อ่า ผม
ประมาณ20ได้อยู่20กว่าๆได้
ผมชินกับ ไอ้นี่นะ
อ๋อ เดี๋ยวเราเลี้ยวขึ้นนี่นะขึ้นขวา
ใช่
ตำรวจมันจิ้มมาแล้วล่ะ อุ้ยฝนตกเฉย
ตกหนักเลยของผม
อ๋อ เดี๋ยวผมชะลอ
ฟ้าร้องฟ้าผ่า
เฮ้ยผมขึ้นผิดทางเหรออ๋อถูกแล้ว ทางเดียวกันได้ไหม เอาไปเลยครับ
ใช่
ไปได้เลยผมกันตำรวจไว้ให้แล้ว <laughs>
<laughs>
กันตำรวจด้วยโหดมาก ตกแล้วฝนตกอีกแล้ว ถ้าเกิดมีแบบจะถอยอะไรนะกดไฟปิ๊บๆเอาไว้ก่อนเลยนะ AI มันจะหยุดให้118 ไมล์ เวลาดี4 ทุ่มมาอีกนิดนึงจะถึงแล้ว
น็อตสงสัยไปผลิตข้าวอยู่สงสัย
I we go
ไปเรื่อยๆ
ใช่
ใช่เรื่อยๆไม่ต้องรีบ
วิ่งวิ่งบนถนนนะอย่าวิ่งบนไอ้นี่อย่าวิ่งบนนะ <laughs> วิ่งอยู่เดี๋ยวลงข้างทางอยู่แล้ว
<laughs>
<laughs> เมาส์สั่นเลย
ผมสบายหน่อยผมใช้
อ่า
คีย์บอร์ดบลูทูธ
โอ้
ว้า
ข้างหน้ามีตำรวจวิ่งไปคันหนึ่งนะระวังมันจะมาปรับแล้ว <laughs> ตำรวจวิ่งไปแล้ว <laughs> เฮ้ยไอ้คันนี้โอ้โหดูมัน ขับกวนมาก แม่งโยกซ้ายโยกขวา นะโดนละ ทันแล้วครับ ตามมาติดๆแล้วครับ
มาเลยครับ
สะกิดสักหนึ่งหนึ่งนี่ไงสะกิดทีหนึ่ง
<laughs>
<laughs> กระเด็นไปนู่น ช่วยส่งไว้ ลื่นๆแล้วส่งดีนักแล เอ้ยอันนั้นต้องเลี้ยวออกใช่ไหมมา
มาครับมาครับ
ครับ โค้งลึกนะนี่โค้งลึก
ฝนตกหนักนะ
ใช่
ใช่โค้งลึกนะ เราจะหลุดโค้งนะ
<laughs>
ผมเคยพลิกโค้งนั้นมาหลายรอบแล้วตอนเล่นใหม่
อ๋อ
ๆใช้นี่เลยใช้คีย์บอร์ดเลย ช่วงนั้น
อ๋อ
เล่นใหม่
เฮ้ยแต่คีย์บอร์ดเล่นง่ายนะผมว่านะชิล มันไอ้นี่ไงมันกด cruise control ก็ง่ายด้วย
ๆใช่ อันนี้ผมต้องเอื้อมอ่ะ
อืม I we go
โอ้ยลื่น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 
โอ้โอ้โอ้
เกือบเกือบเกือบ
ผมนี่สายเป็นงูเลย
<laughs>
ไม่ได้ใช้จอยไม่ชิน
อ๋อ
นั่นนะ
เอื้ออุ้ยชนปึก อุ้ยตำรวจชนมาข้างหลัง
อ้าวโดนตำรวจ
AI ชนซ้ำ
ตายครับ
ลื่นปื๊ดเลยครับออกมาลื่นปื๊ด <laughs> น้ำนอง
ตัดหมอนให้พี่ด้วยเด้อ
เรื่อยๆฮะเรื่อย
เอว
เอารถดับ
เออ ทำไมดับอ่ะ พังเหรอ
รถดับเฉย
มันขึ้นเอ๊ะอะไรมีอะไรพังเปล่า
ไม่ผมกดผิด
อ๋อ
ผมไปกด E ไง
อ่า
เรียบร้อยเลย ดับเฉย
นึกว่าคันเร่งหรือไง
ใช่
เออ
กันนึกว่าคันเองไงตอนแรก ไปกด E ปุ๊บเรียบร้อยเลย
เสร็จเลย ต้องเอาปุ่มไปทิ้งไกลๆเลยอีเนี่ย
โอ้ฝนตกไม่หยุดเลย
อืม ผมตั้งไอ้อุบัติเหตุเอาไว้99%ไม่เห็นมันจะเกิดเท่าไหร่เลยวะ
ใช่
น่าจะไปเกิดที่อื่น
เออ
หรือว่ามันต้องตั้งเหมือนกันไหมหรือว่าเจ้าของห้องอย่างเดียว
น่าจะเจ้าของห้องนะ มาแล้วครับ คือมันเป็นคอนวอยคิดว่าน่าจะใช่
ลองตั้งเป็นศูนย์ดู
เออ
ขนาด100 ก็
เก้าเก้า 100นี่ไม่เกิดมั่ง
อืม
ใช่ไหม
แล้วศูนย์จะเกิดไหม
จราจร100%ไม่เกิด
เอาเหรอ
ลองตั้งศูนย์ดู
อืม
แยกหน้าเกิดอุบัติเหตุแยกหน้าเกิดอุบัติเหตุ
<laughs> ยาวเป็นทางเลยกิโลหนึ่ง
ขนาดผมตั้ง30นะคุณวิทย์
อ่า
อุบัติเหตุเยอะอยู่นะ30
เหรอ
ใช่ผมตั้ง30นะ
เออนะแบบเดิมๆแรกๆมันก็จะเป็นราวๆนั้นใช่ไหม
ใช่ราวๆนั้นนะผมไม่เคยไปยุ่งมันนะ
อืม
อ๋ออ๋อตำรวจมาจับผมเฉย
อืม
ขับรถเร็วเกินอัตรา
อืม
โดนเลย โอ้ลื่นลื่นลื่นเลี้ยวไม่ไป
เอาแล้วเอาแล้ว ผมนี่ชะลอรอแล้วครับ ฝนตกฟ้าร้อง
Turn left turn left
เออคือโค้งโค้ง โค้งครับผมโค้ง
ดูโอ้
อือหือ ยอดเลย ลูกค้าปลื้มมากมาส่งตอนฝนตก
ดู
คงเยอะซะด้วย
อืม
เห็นเขาว่ามันจะมีแบบอาชีพแท็กซี่แล้วก็อาชีพไอ้ขับรถบัสด้วยนะ
อ๋อ
เพิ่มครับเพิ่ม job เข้ามา จริงๆถนนมันน่าจะยากกว่าแหละ มันทำทางหมดแล้วนะ ใส่ job เข้ามามันก็ มีเส้นทางอยู่แล้ว
ใช่
เลี้ยวโลด
มาเลยครับคุณวิทย์
ครับ กำลังเลี้ยวเข้าไป
ใครถอยก็ถอยเด้อสคริปต์
เอ้า <laughs> ขี้เกียจถอยแล้วเหรอ
รวยได้
เห็นแล้วมัน มืดมันมืด
อ๋อ
เออมืดจริง เอาโรงงานเดิมเลยคุณวิทย์
อืม มืดตึบเลยครับ มันต้องเข้าไหนวะ
ไหนเนี่ย
กล่องมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยที่ผม
อ๋อ
สวัสดีครับ
เอาดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ผมรู้แล้วต้นเหตุที่ผมเล่นเกมรถบรรทุกแล้วมัน ขึ้นไอ้เขียวๆอะ
อ่า
VRAM อ่ะ มัน
VRAM
ค้าง เปอร์เซ็นต์
ของการ์ดจอเนี่ยว่ะ VRAM
ใช่ GPU ที่ไอ CPU ที่มีการ์ดจอในตัว ที่ฝังชิป
อ่า
ตัว
มันทำไมนะ
รู้ละ
มันค้างเหรอ่ะ
VRAM มันค้างเปอร์เซ็นต์มันไม่วิ่งไปไหนเลย
อ๋อ การ์ดจอพังละมั้ง
เออใช่ผมว่า เกี่ยวแล้ว ถึงว่าไงถึงผมเล่น American Truck แล้วมันมีเขียวๆขึ้น
อ๋อ
ผมลองตรวจดูละใช่ VRAM เป็นที่ VRAM GPU วิ่งปกติ CPU วิ่งปกติ แต่ว่ามัน VRAM อันนี้คือมันใช่ไหม การ์ดจอ
VRAM
ไม่เอาไม้มาถูแล้วนี่
รอแป๊บ
วิทย์จอดตรงไหนตรงนี้เหรอ
แค่นี้อะ
ใช่ที่เดียวกันไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
เออ
<laughs>
ข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวมองไม่เห็น
อ่า เราเห็นอยู่แล้ว
เอ๊ะ ผมว่าแล้วมันต้องมีปัญหากับจอ
เสียบ
พรีวิว
แต่หางสั้นๆนี่มันถอยยากอะเนี่ย มันเร็วอ่ะมันถอยปุ๊บมันเร็ว
ใช่
ไปโดนกล่อง นั่นมันสายแลนมันอยู่ตรงนั้นนั่น มันหลุด
โอ้โหพอไม่มีหมอดคุณวิทย์
ลื่นเลยเหรอ
เล่นโคตรลื่น
<laughs> ดึงออกให้หมดเลย เออหมดใช่ไหมหมดแล้ว ดึงออกให้หมด
วันนี้เอาอีเขียวเหนียวซับมา
อ๋อ เหนียวเหนียวใบสั่ง
เหนียวใบสั่งด้วยโดนไปสองใบเมื่อกี้
เออถอยได้ละ
เอาไปไหนแล้วลูกศิษย์คุณวิทย์
เออ อ้าว โอ้ยยัง excellent อีกเหรอเมื่อกี้ชนไป4%
<laughs>
โหดจัด
ดุเกิน
ใช่ ถ่ายรูปถ่ายรูป เขียวฟ้าขาวโอ้โห มาคนละแบบ Power Ranger ว่ะ ถ่ายรูป
มีดำชมพูแดงนะ
เออ ใช่ ต้องมีสีชมพูอ่ะ
ใช่ไหม
เออหือ อืม แปะเข้าให้ โอเคแจม